ถ้าพิจารณาในแง่ความก้าวหน้าแล้ว ความรู้ที่เกินไปพาหุสัจจะนั่นแหละทำให้คนเราก้าวหน้าได้เหมือนข้าวเปลือกในยุ้งข้าวจำนวนที่เกินปากเกินท้องของคนในครัวเรือนทำให้คนมั่งคั่งขึ้นจะทำปลูกข้าวก็ต้องใช้ส่วนที่เกินจะซื้อจะขายก็ใช้ส่วนที่เกินถ้าใครไม่มีเกินไว้เลยมีพอดีเข้าปากเข้าท้องจะมั่งมีสีสุขขึ้นไม่ได้เลย มาต่อกันนะครับคราวนี้จะไปถึงเรื่องของแนวทางปฏิบัติเพื่อพาหุสัจจะนะครับก็คือแนวทางปฏิบัติในมงคลชีวิตข้อที่7เนี้ยนะครับแนวทางปฏิบัติเพื่อพาหุสัจจะการสร้างพาหุสัจจะนั้นคือการศึกษาเล่าเรียนโดยตรงคนที่ไม่ศึกษาเล่าเรียนไม่มีทางที่จะมีมงคลข้อนี้ได้แต่การศึกษาเล่าเรียนมีอยู่2วิธีคือ 1. เรียนจากครู 2. เรียนด้วยตนเองการเรียนจากครูหมายถึงการรับถ่ายทอดเอาวิชาความรู้จากคนอื่นซึ่งเป็นผู้มีความรู้เช่นอย่างการเรียนของนักเรียนในโรงเรียนต่างๆตลอดจนการศึกษาชั้นสูงในมหาวิทยาลัยรวมอยู่ในประเภทการเรียนรู้ด้วยครูการเรียนประเภทนี้ขึ้นอยู่กับวัยของผู้เรียนโดยปกติแล้วเราเรียนกันในวัยเยาว์หรือปฐมวัยซึ่งเป็นวัยที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการศึกษาเล่าเรียนส่วนผู้ที่อยู่ในวัยสูงคือโตเป็นผู้ใหญ่แล้วการเรียนจากครูก็มีบ้างเป็นกรณีพิเศษเป็นโชคทางการศึกษาของผู้นั้นเนาะการมาเรียนตอนที่อายุมากแล้วเนี่ยหนังสือเล่มนี้อาจารย์ปิ่นท่านให้ทัศนะว่าเป็นโชคของการศึกษาของผู้นั้นนะครับก็คือโชคจริงๆมันเป็นคำเดียวคำว่า ชะคะหรือคะหะนะซึ่งแปลว่าการสร้างนะเพราะฉะนั้นที่บอกว่าเป็นโชคของการศึกษาของผู้นั้นก็คือเป็นการขวนขวายของคนผู้นั้นเองที่จะเรียนเมื่อยามที่พ้นล่วงวัยของการเรียนไปแล้วนะครับ การเรียนด้วยตนเองหมายถึงการศึกษาจากเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆด้วยตนเองเช่นอ่านหนังสือฟังวิทยุและการสังเกตจากสิ่งที่ได้พบได้เห็นทั่วไปการศึกษาแบบนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ผ่านปฐมวัยมาแล้วซึ่งไม่มีโอกาสที่จะได้ศึกษาจากครู มงคลในพาหุสัจจะอันนี้อีกหัวข้อหนึ่งแล้วนะครับมงคลในพาหุสัจจะแต่จะอย่างไรก็ตามคนเราทุกคนควรจะแสวงหาโอกาสเพื่อการศึกษาทั้งสองอย่างเมื่อมีครูก็เรียนจากครูเมื่อครูไม่มีก็เรียนด้วยตนเองวิชาความรู้ยิ่งมีมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นประโยชน์แก่ตนเองมากเท่านั้นและตามปกติแล้วเราจะต้องมีความรู้เกินไว้เสมอ ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าผมขีดเส้นใต้ไว้ น่าจะต้องตั้งแต่ตอนที่อ่านรอบแรกนะครับผมขีดเส้นใต้ตรงนี้ไว้นะว่าตามปกติแล้วเราจะต้องมีความรู้เกินไว้เสมอ คือรู้ให้มากเกินกว่าธุรกิจที่ตนเองทำนะคำว่าธุรกิจตรงนี้นะภาษาในสมัยนั้นเนี่ยคือกิจธุระนะรู้ให้มากกว่าสิ่งที่ตนเองจะทำเนาะเช่นรู้จักอ่านหนังสือแทนที่จะรู้แต่ว่าพอให้อ่านออกผสมตัวได้ก็ให้รู้เลยไปถึงว่าอ่านอย่างไรจึงจะน่าฟังและรู้ถึงอรรถรสของเรื่องราวที่อ่านด้วยอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่ารู้เกินความรู้ที่เกินไปนี่แหละเป็นพาหุสัจจะอ๋อ พาหุแปลว่าเยอะแปลว่าเกิน อ๋อเข้าใจแล้วนะความรู้ที่เกินไปนี่แหละเป็นพาหุสัจจะรู้มากเรียนมากถ้ารู้เท่าที่ตัวจะใช้ก็ไม่นับว่าเป็นพาหุสัจจะ โอ้โห ว้าวมากเลยนะถ้าพิจารณาในแง่ความก้าวหน้าแล้วความรู้ที่เกินไปพาหุสัจจะนั่นแหละทำให้คนเราก้าวหน้าได้เหมือนข้าวเปลือกในยุ้งข้าวจำนวนที่เกินปากเกินท้องของคนในครัวเรือนทำให้คนมั่งคั่งขึ้นจะทำปลูกข้าวก็ต้องใช้ส่วนที่เกินจะซื้อจะขายก็ใช้ส่วนที่เกินถ้าใครไม่มีเกินไว้เลยมีพอดีเข้าปากเข้าท้องจะมั่งมีสีสุขขึ้นไม่ได้เลยว้าว เรื่องความรู้ก็คล้ายๆกันความรู้ที่เกินไปจะส่องทางให้ก้าวหน้าเพราะฉะนั้นแทนที่พระพุทธองค์จะตรัสว่าการเรียนเป็นมงคลหรือว่าความรู้เป็นมงคลแต่ได้ตรัสไว้ว่าพหุสัจจะเป็นมงคลพระพุทธดำรัสเช่นนี้เท่ากับตรัสว่าความรู้เกินเป็นเหตุให้ก้าวหน้าโอ้โห ซึ่งเป็นพระดำรัสที่ชอบด้วยเหตุผลอย่างยิ่งด้วยคำบรรยายเพียงเท่านี้หวังว่าทุกท่านคงจะเห็นได้แล้วว่าพาหุสัจจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต นะก็จบไปนะครับ EP นี้สั้นๆเนาะสรุปแล้วพาหุสัจจะก็คือรู้ไว้เยอะๆนะรู้เกินนั่นเองโหผมชอบมากเลยนะนี่อ่านหลายรอบแล้วนะแต่ว่าอ่านทุกทีก็ว้าวทุกทีแล้วก็แบบเนี่ยผมชอบอย่างเงี้ยเวลาอ่านหนังสือเนี่ยเวลาเรากลับมาอ่านรอบ2เนี่ยมันจะมีแบบเฮ้ยตรงนี้มีด้วยเหรอวะอย่างนี้ตลอดเลยนะครับการอ่านให้พวกเราฟังเป็น EP เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นความสนุกเป็นความสุขของผมเนาะเพราะว่าเหมือนกับว่าได้กลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ การอ่านในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยนะมันอ่านโดยเขาเรียกอะไรประสบการณ์วัยความรู้ความคิดสติปัญญาเราเนี่ยมันไม่เท่ากันหรอกนะอ่านก่อนหน้านี้ ไอ้ห้าตัวเนี้ยความรู้ความคิดสติปัญญาวัยประสบการณ์เนี่ยมันส่วนหนึ่งแต่ตอนนี้มันเป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วนะมันเพิ่มเติมมาใช่ไหมมันเป็นมุมมองแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นแล้วการอ่านในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยได้อะไรไม่เหมือนกันจริงๆนะครับใครที่มีหนังสือที่ชอบอ่านเนี่ยนะลองกลับไปอ่านดูอีกครั้งหนึ่งนะอาจจะได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้แล้วก็จะรู้สึกเหมือนกับผมตอนที่อ่าน EP นี้ก็ได้นั่นก็คือเฮ้ยมันมีเขียนอย่างนี้ไว้ด้วยเหรอวะเนาะนะครับโอเคสำหรับ EP นี้นะก็จบไปเรื่องพาหุสัจจะนะครับอันเป็นมงคลข้อที่7เนาะต่อไปก็จะเป็นมงคลข้อที่8นะครับสิปปัญจะหรือว่าเป็นผู้มีศิลปะนั่นเองนะครับหวังว่าคงจะชอบ EP นี้นะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ